นะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะไซโกโนะสิบกล่อง แถมฟรีไซโกะกูต้าหนึ่งกล่องแล้วก็กระบอกน้ำนะคะ อีกหนึ่งนะคะ เท่ากับซื้อสิบแถมสองและที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่อยากจะทดลองทานก่อนนะคะ ก็ซื้อสามกล่องนะคะ จะไซโกโนะสองกล่องไซโกะหนึ่งหรือว่าจะไซโกโนะสามเลยเนี่ยคละกันได้หมดเลยนะคะสามกล่องแถมกระบอกน้ำนะคะ มูลค่าสองร้อยบาท อีกหนึ่งอันไปเลยค่ะ ถ้าอยากเป็นครอบครัวเกตแมทนะคะ เปิดบิลเลยค่ะสิบกล่องนะคะ วันนี้คือเปิดบิลสิบกล่องแถมฟรีไปเลยสองอย่างนะคะ ก็คือจะมีไซโกะกูต้าหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็จะมีกระบอกน้ำมูลค่าสองร้อยบาทอีกหนึ่งชิ้นค่ะ นอกจากกำไรที่ได้แล้วนะคะ ยังได้โปรสะสมที่คุ้มค่าเกินราคาอีกค่ะกำไรของแถมแล้วก็ promotion นะคะ สะสมไซโกะกูต้านะคะ เราสะสมนะคะ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง กล่องนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ และสำหรับไซโคโนคอลลาเจนนะคะ เรามีโปรสะสม สองพันสองร้อยยี่สิบสอง กล่อง เราก็จะพาทุกคนค่ะ ไปเล่นหิมะที่เกาหลีกันค่ะ นอกจากโปรสะสมดีๆอย่างนี้นะคะ เรายังมีกำไรนะคะ แล้วก็สินค้าดีๆ การตลาดที่ดีค่ะ ใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ สามารถทักหาน้องๆตัวแทนจำหน่ายได้ทุกคนเลยพี่กิ๊ฟก็เตรียมกระจายของแล้วนะคะสำหรับน้องๆนะคะ ตัวแทนที่ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนนะคะ ทุกคนสำคัญหมดเนาะก็รอรับได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังกระจายให้กับ Exclusive ทั้งหมด สี่ คนนะคะหกล้อสี่คันเลยค่ะนี่เลย